วิษณุย้ำถ้าพรบกู้เงิน 5 แสนล้านไม่ผ่านวาระหนึ่งนายกรัฐมนตรีต้องยุบสภาลาออกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับเรื่องของพรบเงินกู้ 5 แสนล้าน เพื่อจะเอามาทำนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตก็ยังอยู่ที่กฤษฎีกานะครับกำลังส่งคำถามไปถามกฤษฎีกาอยู่นะครับยังไม่ได้รับคำตอบจากกฤษฎีกามา ซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดวันนี้พรบเงินกู้ 5 แสนล้านไม่ผ่านวาระหนึ่งเนี่ยนายกต้องยุบสภาแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ผ่านนะครับยังไงก็ผ่านเพราะเชื่อเถอะครับว่า คณะรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ยอมให้ทำการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่หรอกเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขายุบสภาเมื่อไหร่แล้วเลือกตั้งใหม่โอกาสที่จะกลับเข้ามาเป็นสสหรือกลับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันลิบหลี่นะครับเป็นไปไม่ได้ครับที่คนเหล่านี้นะครับจะยอมให้ยุบสภานะครับยังไงคนเหล่านี้ก็ต้องประคับประคองกันไปเพราะผลประโยชน์ลงตัวอยู่ยังไงก็แล้วแต่เขาไม่ยอมให้ยุบสภาผมเชื่อว่านะครับคณะรัฐมนตรีชุดนี้ยังไงก็ไม่ยอมให้ยุบสภาเพราะถ้ายุบสภาเมื่อไหร่ตัวเองไม่มีทางกลับเข้ามาในสนามเลือกตั้งได้ตัวเองไม่สามารถกลับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้แน่นอนแต่ถามว่าผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะผ่านได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะครับผมว่าไม่ตลอดรอดฝั่งอาจจะไปติดตรงศาลรัฐธรรมนูญเพราะยังมีนะครับขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญแทนที่วันนี้จะผ่านวาระหนึ่งนะแล้วไปอ้างนะครับถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกถ้าวาระหนึ่งไม่ยอมผ่านเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีก็ต้องยุบสภาแต่ให้ผ่านวาระหนึ่งแต่ไปติดตรงศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องยุบสภานะครับเห็นหรือเปล่าครับนี่คือการเกมการเมืองวันนี้ผลประโยชน์มาลงตัวนะครับและอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้งบประมาณปี 67เนี่ยมันเพิ่งจะออกมาโอ้โหงบประมาณแต่ละกระทรวงเนี่ยมันหอมหวานมันเยอะแยะมากมายนะครับงบทั้งหมด 3.48 ล้านบาทเนี่ยลองคิดดูใครจะยอมให้ยุบสภาครับพอยุบสภาแล้วถ้าให้ประชาชนเป็นคนเลือกยังไงก็แล้วแต่ตัวเองไม่สามารถกลับมาแน่นอนนะครับไม่สามารถกลับมาได้แน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนคำนวณแล้วและอะไรแล้วยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดผ่านกฤษฎีกามาได้นะครับวาระหนึ่งยังไงก็ต้องผ่านแต่ต้องไปติดตรงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนยังไงวาระหนึ่งก็ต้องผ่านเพราะว่ายังไงแล้วแต่ทุกคนไม่ยอมหรอกครับที่จะให้ยุบสภาเพราะถ้ายุบสภาตัวเองจะไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีแน่ตัวเองไม่ได้ครับอย่าว่าจะเป็นรัฐมนตรีเลยเข้ามาเป็นสสก็คงจะยากในสถานการณ์แบบนี้นะครับวิษณุย้ำถ้าพรบกู้เงิน 5 แสนล้านเนี่ยไม่ผ่านวาระหนึ่งนายกรัฐมนตรีต้องยุบสภาและลาออกวิษณุนะครับปัดตอบการเมืองปีหน้าชี้ช่องกฎหมายกู้เงิน 5 แสนล้านผ่านวาระหนึ่งแล้วรัฐบาลลอยตัวได้แต่ถ้า คว่ำก่อนต้องรับผิดชอบนะลาออกจากการยุบสภาก็คือผ่านวาระหนึ่งนะยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปลอยตัวเอานะครับวาระ2อาจจะไม่ผ่านวาระ3อาจจะไม่ผ่านเพราะต้องใช้3วาระถูกต้องไหมแล้วศาลรัฐธรรมนูญอีกยังไงก็แล้วแต่เชื่อเถอะครับว่าวาระหนึ่งยังไงก็ต้องผ่านนะครับยังไงก็ต้องผ่านนะครับรัฐมนตรีไม่ยอมให้นะครับยุบสภาหรอกครับนะเพราะยุบสภาหรอกหรือไม่มีใครกล้าที่จะขวางหรอกครับเพราะถ้าเจอฝางปุ๊บนะครับแน่นอนครับก็มีพรรคที่จะรอเสียบอยู่แล้วนะครับรัฐบาลก็คงจะไม่เอาไว้ถูกป่ะก็ต้องเอาพรรคอื่นเข้ามาเสียบเพราะตอนนี้ก็คือใครๆก็อยากเป็นรัฐบาลอยู่นะครับ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 25 ธันวาคม 256 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การเมืองปี 67 จะมีการพลิกผันหรือไม่ ไม่ทราบตนตอบไม่ถูกนะครับก็คือคุณวิษณุเองเนี่ยบอกว่าตอบไม่ถูกนะครับเมื่อถามกรณีสวจะหมดวาระ 5 ปีในวันที่ 11 พฤษภาคม 67 จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าสวชุดนี้ไม่อยู่ที่มีสวใหม่มาสวชุดนี้ไม่อยู่ก็มีสวใหม่มาบทบาทเขาก็เล่นกันอีกแบบหนึ่งในส่วนนี้คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเพียงแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเช่น การเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนรัฐบาลจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.หรือไม่นั้นตนไม่ทราบอยู่ที่รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเมื่อถามย้ำว่าหากพ้นวันที่ 11 พฤษภาคม 67 ไปแล้วเนี่ยสวชุดเดิมจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีอำนาจเลือกนายกแต่เรื่องอื่นยังมีอำนาจอยู่จนกว่าจะมีสวชุดอื่นๆเข้ามาคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือน เมื่อถามถึงปี 67 รัฐบาลจะเสนอร่างพระราชบัญญัติพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทผลักดันโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหากไม่ผ่านสภานายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าถ้าไม่ผ่านสภาวาระที่ 1 เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลด้วยการยุบสภาหรือลาออก นายวิษณุกล่าวต่อว่าแต่ถ้าไม่ผ่านในวาระที่ 2 หรือวาระที่ 3 หรือในชั้นสวไม่เป็นไรเพราะถ้าสภารับหลักการวาระที่ 1 แล้วกฎหมายนั้นก็ถือว่าเป็นกฎหมายของสภาเพราะมีการไปแก้ไขแล้วหลังจากนั้นจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเห็นปะฮะนี่คือเกมการเมือง นี่คือเกมการเมืองก็คือให้ผ่านแค่วาระแรกเท่านั้นแหละครับแล้วก็ให้ไปติดขัดอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยตัวเองก็ไม่ต้องรับผิดชอบไงแต่ช่วงวาระที่ 1 ถือเป็นเรื่องของรัฐบาลที่เสนอเข้าไปถ้าไม่ผ่านก็เท่ากับไม่ไว้ใจรัฐบาลเรื่องนี้ไม่มีกฎหมายบังคับแต่ธรรมเนียมปฏิบัติเป็นเช่นนั้นขณะที่วาระที่ 2 และวาระที่ 3 ไม่มีธรรมเนียมด้วยซ้ำนายวิษณุกล่าวเมื่อถามย้ำว่าหากกฎหมายไม่ผ่านตั้งแต่วาระ 1 ก่อนรับหลักการนายกไม่ลาออกได้หรือไม่เพราะไม่มีกฎหมายบังคับนายวิษณุกล่าวว่ามันเป็นธรรมเนียมประเพณีมิเช่นนั้นจะถูกตำหนิเช่นสมัยจอมพลป.
กฎหมายไม่ผ่านก็ลาออกสมัย พลเอกเปรมติณสูลานนท์กฎหมายไม่ผ่านก็ยุบสภาในอังกฤษในญี่ปุ่นก็เป็นเช่นนั้นเป็นธรรมเนียมไม่ได้เขียนเป็นกฎหมายไว้ที่ไหน ก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นกฎและเป็นธรรมเนียมแต่เชื่อเถอะครับว่าสำหรับผมก็มองว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับวาระหนึ่งนะครับถ้าผ่านกฤษฎีกาไปได้นะครับวาระหนึ่งยังไงก็ผ่านครับยังไงวาระหนึ่งก็ผ่านเพราะอะไรครับเพราะวาระหนึ่งเนี่ยนะครับมันยังเป็นการแค่รับรองเข้าไปเท่านั้นเองนะครับทุกคนนะครับในมันยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าผิดไงก็ยังรับรองเข้าไปนะครับรับรองเข้าไปนะครับเป็นกฎหมายของสภาเข้าไปแต่วาระที่2นะครับหรือวาระที่3หรือขั้นสวเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหรืออาจจะเป็นของ ชั้นของรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยอันนี้ก็ว่ากันอีกทีเหตุผลเพราะอะไรเพราะเชื่อแต่ครับว่าวันนี้ยังไงก็แล้วแต่พรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ยังไงก็ไม่มีทางให้ยุบสภาณช่วงเวลานี้และระยะเวลาใกล้นี้เขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เป็นรัฐบาลและจับมือกันเอาไว้เพราะผลประโยชน์มันยังลงตัวอยู่อย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับยังไม่ได้ใช้งบประมาณ สักบาทเดียวนะครับยังไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรงบประมาณยังไม่ผ่านสภายังไงก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยผลประโยชน์มาลงตัวอยู่เพราะฉะนั้นผลประโยชน์มาลงตัวเนี่ยนะครับงบประมาณที่กำลังจะออกเนี่ยยังไงก็ต้องรอใช้งบประมาณกันก่อนนะครับยังไงก็ต้องอดทนโอ๊ย กล้ำกลืนนะครับต้องกอดคอกันไปนะครับเพื่อให้ใช้งบประมาณให้ได้ก่อนเพราะงบประมาณตอนนี้นะครับปี 2567เนี่ยนะครับ 3.48 ล้านบาทนี่มันหอมหวานนะครับมันหอมหวานนะครับมันก้อนโตเลยนะครับแต่ละกระทรวงตอนนี้ก็แบ่งกันไปรอเพียงแค่งบประมาณจะมาถึงเท่านั้นเองว่าวันนี้ใครจะเอาไปใช้อะไรจะใช้ยังไงนะครับหรือจะมีการทุจริตหรือเปล่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่ามีการโกงกินหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้เชื่อเถอะครับว่าผมมั่นใจว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าพรบเงินกู้5 แสนล้านบาทกฤษฎีกานะครับถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยสามารถออกได้แล้วก็ส่งไปให้กฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาไปบอกเอ้ยออกมาได้กฎว่าพรบ กู้เงินออกมาได้วาระแรกยังไงก็ผ่านครับ ยังไงก็ผ่านเพราะเชื่อเถอะครับว่าเขาไม่ยอมให้ยุบสภาเด็ดขาดเขาไม่ยอมให้เลือกตั้งใหม่เด็ดขาดเพราะถ้ายุบสภาหรือเลือกตั้งใหม่เขาเชื่ออยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ไม่มีโอกาสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแน่ๆนะครับเขาไม่มีโอกาสอย่าว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นสสเลยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยผมเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยไม่กล้าที่จะยุบสภาตอนนี้ไม่กล้าที่จะจัดการเลือกตั้งใหม่ตอนนี้เพราะยังไงครับเพราะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าถ้า ยุบสภาตอนนี้เลือกตั้งใหม่ตอนนี้รับประกันได้ นะครับเสียหายยับเยินพังยับเยินแน่เพราะตัวเองเพิ่งจะอะไรครับเพิ่งจะตบัดสัตว์มานะครับกับประชาชนมาเพิ่งจะทรยศกับประชาชนมาเพิ่งจะหักหลังประชาชนมาเพิ่งจะไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเพิ่งจะไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนแล้วเวลาเพิ่งผ่านมาแค่นี้แล้วจะปล่อยให้ยุบสภาเป็นไปไม่ได้หรอกครับเป็นไปไม่ได้นะครับที่นะครับจะมีการยุบสภาตอนนี้เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะครับว่าถ้ากฤษฎีกานะครับตีออกมาแล้วแล้วก็พรบนะครับยื่นไปให้กฤษฎีกาดูถ้ากฤษฎีกาดูว่าสามารถทำได้เชื่อนะครับวาระหนึ่งยังไงก็ผ่าน แต่วาระ2เนี่ยไม่แน่ใจ วาระ3ไม่แน่ใจ แต่สวก็ไม่แน่ใจว่าจะให้ผ่านหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยด่านเนี้ยเป็นด่านหินแน่นอน เป็นด่านหินแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูเลยครับว่าปีหน้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ประชาชนทำได้ดีที่สุดนะครับ จะไปขับไล่รัฐบาลไม่ให้รัฐบาลอยู่หรือไปใช้อะไรเงี้ยผมบอกเลยว่ายากนะครับ ยากนะครับ ไม่สมควรวันนี้นะครับ ใช้วิธีที่ดีที่สุดคืออะไรครับ ตั้งคำถาม วิพากษ์วิจารณ์ ตรวจสอบการทำงาน ตรวจสอบงบประมาณ ตรวจสอบการทำงาน ตรวจสอบนโยบาย และให้ตรวจสอบแบบเข้มข้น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 ติดตาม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 นั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะตอนนี้บอกได้เลยครับว่าถ้าเรานะครับไม่ไว้ใจนักการเมือง กลัวว่านักการเมืองจะทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบน เงินงบประมาณต่างๆ ที่เอาไปใช้ประชาชนต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถาม ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ ลุกขึ้นมาติดตามการทำงาน ลุกขึ้นมาการติดตามนโยบายของรัฐบาล ลุกขึ้นมาติดตามผลงานของรัฐบาล เพราะไม่งั้นบอกได้เลยครับว่ารัฐบาลเอาเงินไปถลุงแบบที่ถ้าเราไม่สนใจนะแล้วเราบอกปล่อยเฮ้ยให้รัฐบาลไม่ต้องไปตั้งคำถามหรอกไม่ต้องมาปั่นหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกไม่ต้องมาแซะหรอกให้รัฐบาลทำงานไป4 ปีไม่ดีก็ค่อยเลือก คำถามคือ ระยะเวลาที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ประเทศยังต้องใช้หนี้อยู่ ทำไมล่ะครับจะต้องรอให้เกิดปัญหา อย่าให้วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกครับถ้าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกมันก็เหลือแต่คอกวัวมันก็ไม่มีแล้วนะครับและแถมที่จะต้องซื้อวัวกลับมาใหม่อีกต่างหากนะครับต้องเอาเงินไปใช้หนี้มันคุ้มไหมวันนี้นะครับเมื่อเราเห็นเราต้องตั้งคำถาม วิพากษ์วิจารณ์ วิเคราะห์นะครับส่วนใครนะครับจะคิดว่าเฮ้ยเขาปั่นมาปั่นนะครับมาแซะรัฐบาลอะไรรัฐบาลก็เรื่องของเขาอีกครับเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่รู้จะเอาข้อมูลตรงไหนมาโต้เราเขาไม่รู้จะเอาข้อมูลตรงไหนมาชี้แจงเราเขาก็พูดได้แค่นี้ว่าเราแซะรัฐบาลเราอะไรนี่รัฐบาลเพราะเราวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไงแต่เขาไม่มีข้อมูลมาโต้แย้งไงเขาไม่มีความจริงมาโต้แย้งไงเขาก็พูดได้แค่นี้แหละครับเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับอย่าไปยุ่งอย่าไปโต้เถียงอะไรกับคนพวกนี้เลยผมเคยพูดย้ำเสมอว่าช่องผมนะสังเกตไหมว่าผมเวลาใครมาคอมเมนต์เนี่ยแล้วเป็นคอมเมนต์ที่อะไรเงี้ยผมก็จะไม่ไปตอบโต้เหตุผลเพราะผมก็บอกแล้วว่าผมย้ำอยู่เสมอว่าผมไม่สามารถที่จะอธิบายให้กับฝ่ายเข้าใจ นะครับในหลาย ๆ เหตุการณ์ได้ เพราะฉะนั้นควายยังไงก็เป็นควาย เพราะฉะนั้นควายเข้ามาก็ปล่อยให้ควายอยู่อย่างนั้นแหละดีแล้ว มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ